ดีครับม่อนครับ
ขึ้นขึ้น
ไม่ว่าจะจะลาออกวันอังคารดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่อยู่วันพฤหัสรู้สึกจะง่ายกว่า
เออเป็นไงล่ะนัดกันมาเอา
เออแล้ว
เอ พี ไง เอ พีพี
อ๋อ
อ่ะ
ทั้ง เอ พี พฤกษาเนาะเราเรามองว่ามันลงไปค่อนข้างเยอะ
ใช่ ใช่เมื่อวันอังคารนะคะ
ครับเราก็ให้กันไปว่า เอ พี เนี่ยเรายังให้ปัจจัยพื้นฐานไว้ สิบเอ็ดบาทสิบ นะครับ
อืม
ก็ซื้อไปเก็งไปนะวันอังคาร
วันอังคารมันเสียวๆอ่ะหกบาทนะพี่
ก็เลยอยากชวนท่านท่านผู้ชมเนี่ยมาให้เห็นเมื่อเรากับม่อนเราสังเกตนะวันอังคารหุ้นลงทุกทีผมเองก็ไม่ค่อยได้สังเกตอะไรนะแต่พอเข้ารายการกับม่อนเฮ้ยอังคาร
เอาเอางี้คุณผู้ชมไปเจอม่อนกับพี่การวันอังคารไปเก็บหุ้นนั้นมาแล้วมารอขายวันพฤหัสเอาอย่างนี้กันไหม
ใช่ ฮะเราต้องลองดูก็เราเราก็เอ้เข้าทุกอังคารเลยทำไมมันถล่มกันแหลกอย่างนี้
เออเขาให้ซื้อไงพี่การมาเราจะได้ซื้อของถูก
ครับครับ ใช่ใช่แต่แต่ตอนซื้อมันขาสั่นเหมือนกันนะ
อืม
มันจะเอ๊ะมันเหมือนจะลงหยุดหรือเปล่า นะครับแต่ก็เห็นแล้วว่าตอนนี้ต้องต้องชวนท่านท่านผู้ชมดูว่าการที่หุ้นลงมาตอนนี้มันมันเป็นการขายที่เป็นการขายเบาๆอะครับไม่ได้คือลงไปเยอะยี่สิบจุดนะแต่ไม่ใช่การขายที่ที่นักลงทุนชอบเรียกขายหนีตายอะมอน
ค่ะค่ะเราเจอมาหลายรอบแล้วขายหนีตายทุกราคา
นะ เออขายหนีตายเนี่ยคือ
แปดสิบจุดอะวันนั้นอะเออ
คือเห็น เออคือเห็นอะไรเป็นหุ้นนี่เคลี้ยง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 ไม่ได้คำนึงถึงปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่โอเคขึ้นมาแล้วก็ทำกำไรกันไปลงไปยี่สิบจุดนะ sell on fact บ้าง
อืม
กลุ่มแบงก์ออกมาอ้าวมีการขายมาอันนี้ดูดีขึ้นเยอะ
อืมเนาะสลับกันถือมั่งสลับกันขายมั่ง
ใช่ใช่โอ้โหไม่ใช่แบบ
อืม
เห็นอะไรเป็นหุ้นเห็นอะไรเป็นกระดาษกระดาษจดกระดาษทดเคลี้ยงหมดเลยนึกว่าหุ้นนะครับตอนนั้น
อืม <laughs>
แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วทุกคนก็เข้าวิ่งเข้าไปหาในเรื่องของเอ่อปัจจัย คิว สอง นะครับไตรมาสสองกันมากขึ้น
ค่ะ
ประธานเฟดพูดอะไรก็รู้สึกว่าอ้าวพูดคล้ายๆกันแต่ดูหอมหวนแล้ว นะครับรับรู้ไปแล้วทราบแล้วว่ากลางปีหน้าคงลด
อืม ค่ะ
นะครับทุกอย่างเหตุการณ์ก็กลับกลับจากมุมเมื่อเมื่อตอนที่มันปรับลงไปแรงๆนั้นดัชนีเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปเหนือ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ได้นะครับ
อ่าค่ะ
ก็ยังมีโอกาส หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าจำได้เทคนิคที่เราย้ำกันประจำอะภาวนานั่งสวดมนต์ให้ให้ยืนให้ได้หนึ่งสี่สามหก หนึ่งสี่สามหกนะครับ
อืม
แล้วก็ยืนมาได้ตลอดแล้วก็เด้งมาถึงตรงนี้
ค่ะ ก็อย่างนี้เอายังไงคะ
อืมอย่างนี้เหมือนเดิมครับยังยังยังขอยืนเหมือนเดิมคือใครไม่มีหุ้นรอตอนลงใครมีถือไว้
อืมใครไม่มีรอตอนลงนะพี่นะ
ครับตอนตอนปรับตอนดัชนีมันจะมีวันปรับอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะอืม
ก็เข้าไปซื้อใครไม่มีก็ใครมีหุ้นก็ถือไว้รอขาย
รอขายที่เท่าไหร่นะพันห้าร้อยนะ
พันห้าร้อยกว่ามาดูกันอีกทีหนึ่งดีกว่าไหมตรงนั้นเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง
อืมค่ะค่ะเอ๊ะมันมีหุ้นตัวหนึ่งนะพี่ตัว ซี เค เอชอกันช่างนะคะว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงหลังจากที่ลูกมันเข้าตลาด ซี เค Power อะฮะชอมัน
ซีเคตัวแม่ก็สิบเก้า
ค่ะ
หกสิบ สิบเก้า เจ็ดสิบตัวลูกสิบห้า หก สิบห้า เจ็ด
ค่ะ
ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีได้ดีทีเดียว
อืม อืมค่ะอ๋อโชว์ฟอร์มได้ดีเนาะ ซีเคถือถือ
ฮะเมื่อเช้าเปิดสิบหก เจ็ดสิบ
สิบหกเจ็ดสิบนะ
ครับสามบาท
จองโอ้บวกทั้งสามบาทเลยพี่กัน
ใช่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 ก็ถือว่าหุ้นหุ้น
อันนี้พี่กันเป็นโคเป็นบัวกับเขาไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
เป็นโคออดิเออันไร
อ๋อเป็นเป็นครับเป็นครับ
อ๋อบอกราคาได้ไหมฮะราคาเป้าหมาย
ผมไม่ได้ครับ
โอ้ใช่โคเขาบอกไม่ได้
เป็นโคไม่ได้ครับวันแรกด้วย
อืม อืมค่ะถ้าเป็นหมูนี่ได้เลยนะ
<laughs> เป็นได้อันนั้นได้
หมูโดนให้เชือดเลย
เออตอนนี้อย่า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 พึ่งนั่นเลย
อืมอืม ค่ะแต่ตลาดก็ท่าท่าทางจะดีต่อเนื่องวันนี้วันพฤหัสนะคะพี่การดู sentiment เป็นยังไงคะ
ได้ sentiment ก็ผมยังเชื่อว่าดีต่อเนื่องนะครับ
ค่ะค่ะ
อย่างที่บอกเอ่อตัวเรื่องของงบก็คงเขาเรียกว่าอะไรคงทยอย
อืม
ที่จะออกกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงอย่างที่บอกตอนนี้ทุกคนก็หันมามองกันที่งบกันมากขึ้น
ค่ะ อืมค่ะงบ
ครับเราก็ทำให้เราสบายใจหน่อย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ท่านประธานเฟดที่แบบว่าเกรงๆเราก็ดูว่าเกรงๆกันมาว่าเอ๊ะออกมาเป็นยังไงสุดท้ายมันก็โอเคละตลาดมองในแง่ดีนะคลายกังวลอีกแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับในช่วงงบนี่
อืม
พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นพวก ดี แท็ก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ
ดี แท็ก Big C
อ๋อ ดี แท็ก ดี แท็ก ดี แท็ก บิ๊กซีค่ะ
นะครับคาดว่านะครับพรุ่งนี้วันที่สิบเก้านะครับน่าจะเป็น
ค่ะ
ดี แท็ก แล้วพวก บี เค Bank เค เคพวกไทยพาณิชย์ครับพวกแบงก์กลุ่มพวกนี้ครับ
เอ่อพวกแบงค์ใช่ไหมคะ อืม
ก็น่าจะมีการติดตามกันต่อไป
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะก็คำแนะนำของพี่การก็ถือหุ้นไปก่อนนะสำหรับหุ้นที่มีอยู่ในมือส่วนจะลงทุนเทคเอ้ยเก็งกำไรก็อย่าเพิ่งเข้าตอนนี้
ครับครับก็รอวันไหนที่ปรับตัววันนี้บวกไปยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงไหนมีการปรับตัวค่อยเข้าไปซื้อฮะ
อืม
นะครับแล้วก็ก็ตอนลงลงก็เราก็พยายามดูนะเพราะว่าเพราะว่าต้องบอกเลยผมนี่เป็นเป็นคนหนึ่งที่ไปพูดในรายการรายการม่อนที่ไรผมก็เออในอะไรในงานสัมมนาม่อนเนี่ย
ค่ะ
ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ให้เบอร์โทรศัพท์ทุกท่านไว้ เอ่อแต่ผมก็เทได้ว่าพยายามบวกวันนี้ไม่มีใครโทรหาผมเลยนะครับ
อืม
ลงเนี่ยมักจะมี
อืมก็ดีแล้วเป็นเพื่อนที่ปรึกษาให้กับนักลงทุนเวลายามตกทุกข์ยากอุ้ยอย่างนี้ชอบ
นะครับเราก็ได้ ยามยากใช่ไหมยามยาก <laughs> ยามยาก
รับรับหน่อยเฮ้อะคลี่คลายหน่อยอะไรประมาณนั้น
ครับครับเราก็เราก็ก็ก็รับแต่เขาก็ถามถึงตัวอย่างเออตัวดีๆเดิมๆที่เราย้ำๆดีอยู่ไหมก็เราก็เอาปัจจัยพื้นฐานว่ายังดีอยู่
ไอ้กินไม่ถามหรอก ค่ะ อืมเราก็มีทางออกใส่ยาให้เขาไป
ครับ ใช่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 
อืมจะได้ไม่เครียดมากเติมยา <laughs> ค่ะ
ใช่ ใช่ก็เครียดกันหน่อยเวลาหุ้นแต่ว่าแต่สังเกตว่าวันนี้ก็สถานการณ์ดูดีทีเดียวเชียว
เออ ค่ะค่ะพี่กัน เออปรึกษาก็มาเรื่อยๆนะพี่การพื้นฐานปรึกษาเท่าไหร่นะคะ
เอ่อปรึกษาเราให้ไว้ที่เดี๋ยวนะครับพอดีเมื่อกี้ผมเอ่อสามสิบกว่าบาทเดี๋ยวผม
สามสิบกว่าบาทเนาะตอนนี้ยี่สิบเอ็ดบาทวันนั้นก็เท่าไหร่นะยี่สิบ
เดี๋ยวนะนะ ครับมันโอ้ถูกจริงๆอะคือ
อืม
ที่ที่ดั้งดูกับม่อนอะมันโหมันลงไปเยอะ
อืมอืม
ลงลงกันแบบว่าจำไม่ได้เลยว่าราคามัน
ค่ะ
เริ่มต้นมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมเปิดให้อยู่นะครับแป๊บหนึ่ง
อืม ค่ะ เผื่อคนที่ตามพี่กันเมื่อวันอังคารนะคะแต่ว่ากำไรก็ขายไปบ้างใช่ไหมคะ
ครับครับก็ตามอัธยาศัยเลยครับแต่ว่าไอ้ที่เราบอกราคาพื้นฐานนั่นคือราคาพื้นฐานนะครับเป้าหมายใครหรือระยะยาวก็จะเป็นราคานั้น
อืม ค่ะ อืม ก็หาเป้ากันเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่อย่างซีรีอย่างเงี้ยนะก็ยังอยู่เท่าไหร่
เป้า ค่ะ สิริยังอยู่สามบาทเลยนะคะ แต่ติดสี่บาทกันมั้งเห็นนักลงทุนบ่นๆกันอยู่เยอะ
ใช่ไหม อืมเดี๋ยวนะซีรีเดี๋ยวแป๊บมาแล้ว
อืม ค่ะ
เอ่อเมื่อกี้ถามถึงตัว พฤกษาใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะพี่
พฤกษาเราให้ไว้ที่สามสิบแปดบาทฮะ
อ๋อก็ยาวอีกเนาะตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเองนะปรึกษา
ครับ เอพี สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดสิบเนาะอืม
นะครับ ครับผม
อืม
ซีรี
ค่ะ
ซีรีเราให้ห้าบาทสามสิบ
ได้ ห้าบาทสามสิบสิริสามบาทนะพี่กันนะ
ครับ ครับเราให้ยังยังเน้นขอขอเน้นกลุ่มนี้อยู่เหมือนเดิมเพราะว่าลงมาค่อนข้างเยอะทีเดียว
เออมันลงมาครึ่งครึ่งนะฮะคุณผู้ชมพี่กันดันไปกลับไปอีกสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าคุ้ม
คุ้มละ
แต่ติดอยู่สิบข้างบนไม่ต้องไปคิด
เออถ้าถ้าอย่างที่คุยกันไงถ้าติดตัวตัวที่สูงอื่นตัวอื่นแล้วก็ไปซื้อตัวคนอื่นเขาต่ำๆมา
ไปซื้อพอร์ตแยกพอร์ตกันไป
แยก
ไอพอร์ตเขียวก็ดูไอพอร์ตแดงก็เก็บไว้
<laughs> สบายใจได้ระดับนั้นนะสบายใจ
เออเออช่วยช่วยพี่กันทำค่าคอมหน่อยนะอืมอืม
ฮะ ดีครับเพราะตลาดตอนนี้ก็ห้าหมื่นแล้วจะบวกจะสามสิบจุดแล้วเนี่ยหนึ่งสี่
เออแล้วหุ้นพวกพี่เมื่อไหร่จะขึ้นล่ะ ตลาดขึ้นลงขึ้นลงแรงๆอ่ะพวกไฟแนนซ์น่ะไม่มากันเลย
ฮะ นั่นน่ะสิทำไมก็ไม่รู้
มันได้ทั้งขาขึ้นขาลงไม่ใช่เหรอพวกไฟแนนซ์อ่ะลง volume ก็เยอะขึ้น volume ก็เยอะ
ห้าก็ก็วอลุ่มห้าหกหมื่นนะเนาะไม่มีไม่มีเบาเลย
อืมทำไมไฟแนนซ์ไม่มากันเลย
ครับนี่เลยนี่ผ่านแนวต้านสำคัญถ้าวันนี้ปิดหนึ่งสี่แปดสี่ได้ก็ก็สวยงามน่าจะวิ่งไปตามพันห้าได้เหมือนกัน
หนึ่งสี่แปดสี่ หนึ่งสี่แปดสี่เนาะพี่กันเนาะ
ครับครับอันนี้ตอนนี้มันหนึ่งสี่แปดห้าแล้วแปดหก
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะพี่กัน
ครับผม
อ่ะได้ขอบพระคุณมากนะคะพี่กัน
ครับขอบคุณรายการครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ